สวัสดีนะครับ อเมจ๋า ทีนี้รอก่อน อืม อ่ากวาดหน่อย ทำเป็นไหมเนี่ย ทำเป็นไหมนี่ทำเป็นไหม
ทำอะไร
ก็กวาดนี่ไปทิ้งนู้นแล้วจัดผลไม้น้องเลย โอ้ โอ้ นี่ครับ
สนใจรู้ไหมช่วงนี้
สวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดี
อะไรเงี้ยไลฟ์สดสอง
สวัสดีทุกๆกำลังใจ อ่า เมจ๋าสวัสดีค่ะ เม จ๋าก่อนจ๋าก่อน เมจ๋า จ้าสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับคุณแม่ฉันนะครับสวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ก็ได้เวลาอาหารเย็นแล้วนะครับ น้องโมเมครับ เออวันนี้ควานเขียวก็ ไปตาม สถานการณ์และเวลาและโอกาสครับ เมจ๋า เม หิวยังครับ เม หิวยังถามก่อน หิวยัง เม เมจ๋า เม ยังยังยังไม่ใจตุ๊กแกร้องแล้ว
น้ำช้างให้น้ำมันกระโดดใส่ทุกคน
จ๋าเม สวัสดีค่ะ จ๋าสวยครับ โอ้โห โอ้ยลืมผ่า มากินนี่ก่อน กินนี่ก่อนครับ อร่อยไหม อร่อยไหมเอาไหมครับ อืม ครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีทุกกำลังใจครับ สวัสดีครับเมจ๋าเหงากำลังใจดีครับไม่เหงานะครับขอบคุณนะครับ คือไม่เหงานะครับ สวัสดีเมจ๋าและท่านผบ นู่นครับท่านผบครับป้าเก่งครับ อ่าสวัสดีท่านผบครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
โอ้ท่านผบมาตรวจงานด้วยครับป้าเก่งครับท่านผบ
ยศสูง
เดี๋ยวตามตามผบไปก่อน ท่านผบมาตรวจงานใช่ไหมครับท่านผบ โอ้ท่านผบนะครับ โอเค อร่อยไหมมี อร่อยไหมแซ่บบอเอาอีกบอ ไม่พร้อมอีกนะ วันนี้ไม่ได้ไปหาน้องตุนหัวแล้วครับควานเขียว ไม่ครับวันนี้ควานเขียวก็ติดธุระติดงานนะครับควานเขียวก็ไม่ว่างนะครับขอบคุณนะครับ
น้ำใส่ไหน
ควานเขียวไม่ว่างครับวันนี้ควานเขียวก็ติดธุระนะครับขอบคุณนะครับไม่ได้ไปหาน้องทุนหัวนะครับ ก็เรื่องงานโรงช้างน้องทุนหัวก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าช่างยังไม่ว่างครับรอช่างนะครับ อุปกรณ์พร้อม อะไรหลายๆเรื่องหลายอย่างพร้อม แต่ช่างยังไม่พร้อมนะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับอืม สับบอโมเมเอ็มที เอ็มทีโมเมเอ็มทีโมย เอ็มทีวะ พี่กิ่งครับเอ้ยพี่อินครับ เอ็มที เอ็มทีก็ถามว่าอร่อยไหมอันนี้ เอ็ม ที ก็คล้ายกันนะครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ คุณพี่นกเล็กนะครับ สวัสดีนะครับ เอาไหมเมย์เอาเตรียมผลไม้อีก จัดให้อีก
แหมผลไม้หนู
นี่ ก็นี่ผ่านี่ เดี๋ยว นี่ผ่านี่ใส่ นะ จัดให้หมดเลย ต่อให้ดู ต่อ
อะไรนะ
แล้วทำไมไม่เอาตัวต่อออก อืม อืม เมย์ อิ่มไหม ไม่อิ่มจัดให้อีก ดูท้องเธอครับตอนนี้ เธอเริ่มทานได้มากขึ้นแล้ว ก็มีความสุขในการกินในการทานนะครับ ขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณมากๆผู้ใหญ่ใจบุญนะครับ อืม วันนี้ควานเขียวก็ติดงานส่วนตัวครับ ต้องขอโทษขออภัยด้วยครับ วันนี้บางท่านอาจจะแปลกๆ อืม บางท่านอาจจะแปลกๆว่าควานเขียวไปไหนเนาะวันนี้หายเงียบ <laughs> ต้องขอโทษขออภัยครับ ต้อง ติดภาระส่วนตัวครับ พอดีก็เคลียร์งานตัวเองหลายๆอย่างหลายๆเรื่องเรียบร้อยครับ ก็เลยก็ต้องไป เคลียร์งานส่วนตัวครับ เคลียร์งานส่วนตัวเสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ อืม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านครับที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ เออ พูดไปพูดมาลืมเข็มสุดท้ายครับควานเขียว ฉีดยาเข็มสุดท้าย ว่า
มืออื่นนะ
วันนี้ดิวันนี้วันที่หกว่ะ
ใช่
อืม จบกัน แต่ไม่เป็นไรเขาว่าไม่เป็นไร
หมอว่านะ
อืม ลืมก็ลืมฮะ โอ้โหทำ
บ้าก็เป็นบ้า
ไม่หรอกเพราะว่า หมากัดไม่เข้า
ไม่เข้าแล้วจะไปฉีดทำไมถ้างั้นก็พูดไปอย่างนั้น
ก็มองว่าเข็มสุดท้ายไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรตามเขา
เขาป้องกันอยู่
โอ้ทำงานจนลืม วันนี้วันที่หก
ใช่ ทีนี้ที่เจ็ด
เจ็ดโอ้ไม่ลืมไม่ลืมว่าวันที่แปด เนี่ย พิษสุนัขบ้าวันที่แปดโอ้ว่าแต่มันลืมเกือบลืม
สุนัขบ้าคุณบ้า
<laughs> ใบนัดฉีด <laughs> สมพงษ์ เกือบลืมครับโอ้โหเกือบไปแล้ว เมื่อตอนกลางวันแปลงร่างเป็น อะไร ครับพี่กิ่งครับขอบคุณ เสียง เสียงสาวที่ไหนเนาะครับป้าแยมครับนี่ครับ นี่ ท่านผบครับสวัสดีครับท่านผบ
สวัสดีค่ะ
ท่านผบนี่ครับท่านนี้ครับผบครับมาตรวจงานครับพี่แยมครับ นี่ครับท่านผบนะครับท่านผบ อ๋อ
ผบผู้บัญชาการ
<laughs> หาอะไร พับฝาถังระวัง น่าจะไม่มีลมแล้วครับ น่าจะไม่มีลมอีกแล้วครับ ป้าเก่งครับ เอ้ยพี่อินนะครับ ต้องไปให้ครบนะคะ ครับผมโอเคครับ ต้องครบก็ต้องครบครับวันที่แปดครับ ขอบคุณนะครับพี่เก่งนะครับ ขอบคุณนะครับ สาวที่สวยที่สุดของควานนี่เองครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ นี่ ป้าแยมว่าชมว่าสาวที่สวยที่สุด นี่
ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ
เอาให้ให้เลยไหมเนี่ย
เออเทให้เลยไปเข้าไปเทให้หน่อย
บกล้า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่กล้าหรอกต้องกล้า เออ รู้จักกันมา
รู้จักได้ก็ไม่ค่อยก็
ตั้งแต่ปีห้าแปดยังไม่เคยป้อนอาหารน้องเมย์ครับดูครับท่านผบ
เอ้ยบอกหลายเคยอยู่
อ้าว อ้าวอ้าวท่านผบอ่า อืมสุด
หมดแล้ว
อ่าท่านผบ โอ้โหเมย์ยังไหวอยู่ อร่อยไหมเมย์ ไม่เมย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดให้อีก พรุ่งนี้จัดอีกนะครับ อืม อร่อยครับเธออร่อย เมื่อไหร่ควานเขียวจะทำลงช้างคะ เมื่อไหร่นะครับก็ณตอนนี้ก็ถามว่าอยากได้ไหมแต่ไม่มีที่ทำนะครับ <laughs> อยากได้ไหมก็อยากได้ครับแต่ บุญมีแต่กำบังครับควานสันให้อยู่ก่อนครับเพราะว่า พูดไปควานเขียวบุญมีแต่กำบังครับ ทำไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่มีที่ทำครับ ไม่มีที่ทำก็ขอบคุณนะครับ ก็นี่ก็พออยู่แล้วครับสำหรับควานเขียวนะครับ ขอบคุณนะครับ ก็ตอนนี้เป็นสะพานบุญให้เชือกอื่นให้ หลายๆเชือกที่รอความช่วยเหลือครับก็ขอบคุณนะครับ อืมสำหรับควานเขียวก็ได้แค่นี้ก็ โอเคแล้วครับ ตนเป็นที่พึ่งของตนนะครับจงภูมิใจที่ตนมีอยู่นะครับขอบคุณนะครับขอบคุณความหวังดีนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ท่านผบชอบสีอะไรคะ ท่านผบครับท่านชอบสีอะไรครับป้าเก่งถามนะครับ
สีฟ้าชอบสีฟ้าค่ะ
ท่านผบ ฮะ
สีฟ้า
ชอบสีฟ้า ท่านผบชอบสีฟ้าครับพี่ป้าเก่งครับ ป้าเก่งถามครับท่านผบ
อ๋อค่ะสีฟ้าค่ะพี่กิง
ฟ้านะครับ ขอบคุณนะครับ
สีฟ้าสดใสเหมือนท้องฟ้า
อ๋อ แฟนควานเขียวสวยจังเลยค่ะขอบคุณนะครับ แม่พาขวัญมี เอฟ ซี ชมว่าสวยด้วย
โอ้ขอบคุณค่ะ
ไหนมาขอบคุณชัดๆหน่อยสิครับ
โอ้ยตรงนี้ก็ได้เลยไม่ได้มั้ง
โอ้ท่านผบครับ เมจ๋าอิ่มหรือยังครับ เอาไหมมาอิ่มแล้วเก็บ ต้องบอกไหม เม ฮะโอเคครับอิ่มแล้วใช่ไหมครับ โอเคอิ่มแล้วก็จะเก็บเก็บไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ากินอีกขอบคุณค่ะ เมจ๋า โอเค เป็นอาหารเสริมไม่ใช่อาหารหลักนะครับเรากิน เข้าใจไหมครับเมย์ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ เอาน้ำอีกไหมเมย์ กินได้ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้กิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเมย์ใจเย็นครับใจเย็นครับจอยอยใจเย็น เดี๋ยวครับเดี๋ยวเมย์ใจเย็นครับ เมย์จ๋า เมย์จ๋า โอ้ไฟมาแล้วเมย์ เออ น้ำไหลค่อยเปิดแรงไหมนี่
หลุดเลย
รู้สึกไหม อ่ะกินแล้วกิน น้ำไหม
อยากไปที่ไหน
กองไว้ก่อน
มีภาพหมอ
ถึงน้ำบ่มี ฮะ อ๋อ กินน้ำด้วย น้องเมย์คนสวย ลูกสาวพ่อเขียวแสนรู้จริง แสนรู้รู้แล้วยังน่ารักและเอ็นดูมากๆขอบคุณนะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณ ขอบคุณทุกๆท่านครับที่เอ็นดูนะครับขอบคุณทุกๆท่านครับ ที่เมตตานะครับขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ น้ำไหลไม่แรงไหม ดูท้องครับมอย เริ่มอิ่มมากแล้ว อ๋อ อ่ะอิ่มแล้ว อย่ากินเล่นอย่ากินเล่นเมย์ อย่ากินเล่นครับ น้ำไหลไม่แรง อืม กินเล่นเนี่ยแสดงว่าเธอกลัวอาบให้ไม่อาบให้หนูหรอก <laughs> ไม่อาบให้หนูหรอกกลัวเย็น
จะพาไปลงน้ำไหน
ฮะ
เคยไปลงน้ำสิ
อืมเดี๋ยวควานเขียวหลังจากนี้ควานเขียวจะไป ถามอาการพลายทองดีเพราะว่าพลายทองดีมาถึงแล้วนะครับ เพราะว่า ขอตัวมาก่อนเดี๋ยวควานเขียวจะไปถามอาการของ ไอ้พลายทองดีต่อนะครับทุกๆท่านนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ขอบคุณพี่อินมากๆครับที่ออกค่าคะแนนให้กับ พ่อพลายทองดีครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะไปบอกท่านให้รับทราบอีกครับเพราะว่า มีผู้ใหญ่ใจดี มีผู้ใหญ่ใจบุญครับที่ ออกค่ารถให้นะครับ ไปกลับก็ สามพัน คะแนนนะครับ ไปกลับก็สอง สามพัน คะแนนครับจาก จากนี่ไปครับก็คือจากหมู่บ้านช้างไปครับที่โรงพยาบาลโรงพยาบาลสุรินทร์ครับโรงพยาบาลช้างครับ ทั้งหมดก็ สามพัน คะแนนครับพี่อินก็เป็นท่าน ที่ออกให้กับ พ่อควานออกค่าใช้จ่ายให้ครับออกค่าคะแนนให้ครับค่ารถนะครับต้องกราบขอบคุณท่านมากๆครับเดี๋ยวควานเขียวก็จะไปบอกท่าน ให้รับทราบอีกทีนะเพราะว่าควานเขียวก็ได้บอก ก่อนหน้านี้แล้ว โอ้ พ่อควานก็ดีใจอีก ดีใจแล้วดีใจอีกนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่ใจบุญที่ช่วยค่าคะแนนหรือค่ารถให้นะครับขอบคุณมากๆนะครับพี่อินนะครับ อืมเมย์อยากกินเล่นอ่ะอยากกินเล่นมา เมย์จ๋า
มันจะที่ไหน
และนี่ ขอบคุณมากๆนะครับ เย็นนี้สักแห่ง ได้ครับ <laughs> สวัสดีควานเขียวน้องเมย์กดไลค์นะขอบคุณนะคะสวัสดีนะคะคุณป้าสมพรนะครับ จัดให้แม่ควานออกสื่อบ่อยๆนะจ๊ะ เอฟ ซี เชียร์ครับผม ก็ แม่ควาน ต่างคนต่างมีหน้าที่ครับต่างคนต่าง มีภาระนะครับควานเขียวก็ส่วนมากจะ ใช้เดี่ยว เกี่ยวกับช้างนะครับสายใช้เดี่ยวเขาเลย เอ่อ เพราะว่า ครอบครัวควานเขียวต่างคนต่างมีหน้าที่ต่างคนต่างมีงานครับก็ต่างคนต่างทำงานต่างคนต่างทำหน้าที่ครับ ถ้าไม่เหลือ เวลาจริงๆครับ ก็อย่างนี้ครับนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าเหลือเวลาครับเวลาเหลือก็เลยมาแบ่งเบาภาระ ควานเขียวครับ ช่วงนี้ช่วง ก็ ยังไม่ได้กลับบ้านกี่วันแล้ว
ไม่ไหว
ก็ อีกอย่างให้ ช่วงให้ลูกหย่านมครับหย่านมนะครับ <laughs> น้องพาคินครับสองขวบกี่กี่ขวบนะ สองขวบ สามเดือนนะครับ
หนึ่งเดือน
สองขวบหนึ่งเดือนยังกินนมแม่ก็เลย ช่วงที่ให้ลูกชายหย่านมครับช่วงนี้ โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านนะครับ เมย์หนูกินเล่นกินจริงเดี๋ยวเมย์ฮะ ฮะ มาเก็บมาเก็บมาท่านหนูมากินมา นี่เล่นเล่นเล่นแล้วไม่อาบให้ดอกไม่อาบให้ดอกโอเคไม่ละสัญญาไม่อาบให้เอาปะ พอแล้ว ก็อาบให้ใช่ไหม
มาเต้นก่อนแล้วอันนี้
อ๋อ โอเคครับ ก็อาบให้ดูครับถอยหลังไปเลยครับดูครับเออไม่อาบให้สัญญาแล้ว โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
นี่น้ำยาน้ำ
อ่ะให้ปิดน้ำ
ตัวน้ำ
ขอบคุณนะครับควานเขียวก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับควานเขียวจะไปให้กำลังใจพ่อควาน พลายทองดีต่อนะครับควานเขียวก็จะหลังจากนี้ก็จะให้อาหารน้องโมเมไว้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกๆท่านครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ